นเวทีเลยนะคะ ท่านเป็น MD ภาคตะวันออกนะคะ ซึ่งก็จะแน่นอนมีการเฟ้นหาสาวงามที่เป็นสาวไทยเชื้อสายจีนต้องถามกันหน่อยละว่าคุณสมบัติเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คุณสมบัติเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะมีความรู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้มาในงานแถลงข่าว Miss Chinese International 2024 นี้ค่ะสำหรับคุณสมบัตินะคะน้องๆที่อยากจะเข้าประกวดนะคะ เพื่อเป็นทูตวัฒนธรรมนะคะ ส่งเสริมไทยจีนนะคะ อายุตั้งแต่ 17 ปีถึง 28 ปีค่ะ แล้วก็การประกวดของเรานะคะ ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาคตะวันออกค่ะ แล้วก็ยังสามารถน้องๆยังสามารถพามาประกวดได้ค่ะ ตั้งแต่ 17 ถึง 28 ปี แล้วก็ยินดีต้อนรับผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนของ Miss Chinese International ภาคตะวันออกค่ะ
ครับ
แล้วนะคะ อยากจะทราบ
MD ยังขนาดนี้ผู้สมัครจะขนาดไหนนะ
อ๋อ จะขนาดไหนอยากจะให้แจ้งนิดนึงได้ไหมคะทาง MD ว่าทางภาคตะวันออกค่ะมีการจัดประกวดเมื่อไหร่หรือว่าต้องมีการสมัครเมื่อไหร่สถานที่ที่สาวงามที่จะไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องไปสมัครที่ไหนอะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับของภาคตะวันออกนะคะ ภาคตะวันออกเราจะมีการแถลงข่าวในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ แต่สถานที่ตอนนี้ผู้สนับสนุนกำลังคุยกับผู้สนับสนุนอยู่ค่ะ
อ่า
แล้วก็ การโปรโมทของเรานะคะ จะเป็นการโปรโมททางด้านแพลตฟอร์มนะคะ ที่นำมาใช้นะคะ ในการโปรโมทในสื่อไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มทาง TikTok Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ แล้วก็ทางเพจของ Miss Chinese International นะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะ Miss Chinese International ภาคตะวันออกนะคะ จะมีการทำละครคุณธรรมค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมน้องๆให้มีละครให้มีงานเข้ามานะคะ on air ทางภาค
ค่ะ
on air ทางช่อง 9 อสมทนี่ค่ะ
โอ้ตื่นเต้น
แล้วก็ขอความกรุณาทางผู้ใหญ่ทางช่องนะคะและก็ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมาก
ครับ
ๆ เลยนะคะท่านดรจิรนันท์พ้องเสียงค่ะ
ขอบพระคุณครับ
MD ภาคตะวันออก วันนี้ก็คงจะได้ข้อมูลเบื้องต้นไปละว่าหลังจากนั้นประกวดแล้วได้อะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็โอกาสต่างๆ จะเข้ามามากมายแค่ไหนนะคะ รวมไปถึงสถานที่แถลงข่าวประมาณเดือนธันวาคมนะคะ ส่วนสถานที่รับสมัครก็ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่ง ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ Facebook Fanpage หรือยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะสำหรับผู้ที่จะสมัครนะคะ Miss Chinese International ภาคตะวันออกนะคะสามารถสมัครได้ที่เพจของ
ค่ะ
Miss Chinese International ภาคตะวันออกแล้วนะคะ ตอนนี้เพจเปิดแล้วนะคะ
อ๋อ
สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนธันวาคมเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อสามารถสมัครได้